สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนและกันสู่ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผีเพจของเด็กผีสายอวยครับผมวันนี้ครับเพื่อนๆ อ่ามาอวยทีมต่อ <laughs> หลังจากเมื่อวานเราพูดถึงสถิตินะครับของนักเตะหนึ่งคนที่เล่นได้แบบโคตรดีสำหรับผมไปแล้วนะครับ ก็มันมีสถิติอีกผู้เล่นหลายๆคนแล้วกันแต่วันนี้ขอยกมาหนึ่งคนนะครับผมคนที่ทุกคนอาจจะไม่คาดคิดแล้วก็ทุกคนอาจจะแบบมองข้ามเขาไปนะครับ เพราะว่า ในช่วงหลังๆเนี้ยเขาไม่ค่อยเด่นไว้เพื่อนๆเขาไม่ค่อยเด่นเลยนะครับผมแต่ก็นะครับมันเป็นนักเตะที่สำหรับผมเองนะ ปีนี้มีการพัฒนา ในบทบาทที่เขาเองนะครับผมไม่เคยเล่นแล้วก็ในตำแหน่งที่เขาแบบเขาเรียกว่าไงนะเดี๋ยวขออนุญาตปรับแสง เขาเรียกว่าที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อน <laughs> กว่าปีที่ผ่านมาแล้วกันนะกว่าปีที่ผ่านมาเพราะว่าปีที่ผ่านมาทุกคนรู้ดีแม่ง ดุดันยิบหาย ปีนี้แบบ เล่นสติมเลยนะครับผมก็แน่นอนครับผมเราจะมาพูดถึงมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับผมในปีนี้ครับในปีนี้นะครับผม ด้วยสถิติการเลี้ยงผ่านเราอาจจะไม่พูดถึงครับเรามองกันในเกมอยู่แล้วว่า มันแบบไม่ดีเท่ากับ สอง ปีที่แล้วไม่อ่าไม่ดีเท่ากับสองปีที่แล้วแต่น่าจะดีกว่านะครับปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาแบบเลี้ยงติดยิงติดอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับแต่เดือแต่ปีนี้นะ เพิ่งมาแค่ประมาณสิบสองนัดไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะรวมทั้งบอลในพรีเมียร์ลีกแล้วก็บอลถ้วยที่เราไปเตะด้วยนะครับประมาณสิบสองนัดถ้าผมจำไม่ผิด ก็สถิติมันเขียนบอกเลย สิบสองนัด ของมาร์คัส แรชฟอร์ดสิบสองนัดแรกในฤดูกาลนี้นะครับรวมทั้งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ บอลถ้วย สิบสองนัดนะครับก็ อ่าเขาเรียกว่าไงนะ มีส่วนร่วมกับประตูไปถึงเจ็ดลูกครับ เจ็ดลูกนะมีส่วนร่วมกับประตูไปเจ็ดลูกนะครับเป็นยิงสี่แอสซิสต์สาม คือมันบ่งบอกสถิติตัวหนึ่งที่ออกมาได้นะครับถ้าเทียบกับ ต้นฤดูกาลที่แล้วแล้วกันที่มาร์คัส แรชฟอร์ดเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับการแอสซิสต์ของมาร์คัส แรชฟอร์ด รู้สึกว่ายังไม่มาเลยมั้งสิบนัดแรก สิบสองนัดแรกยังไม่มาถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ฤดูกาลนี้ครับสิบสองนัดจัดไปแล้วสามแอสซิสต์ครับ มันมองได้เห็นอย่างหนึ่งคือ ด้วย ด้วยอายุอานามเขาที่โตขึ้นไหมไม่รู้เหมือนกันเหมือนเขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนมากกว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับทำให้เกมอ่าทำให้เกม ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมันมีโอกาสในการให้กองหน้าหรือว่าคนที่สอดขึ้นมาจากแนวหลังได้ทำประตูมากขึ้น อ่าแล้วก็มันจะทำให้หนึ่งเลยครับการจ่ายบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มันจะทำให้เรียกว่าไงนะ flow ขึ้นอ่ะไม่ติดไม่ขัดไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับมาร์คัส แรชฟอร์ดจึงถ้าถามผมนะตอนนี้นะจึงเป็นส่วนสำคัญเลยนะที่ถ้าถ้าเกิดเขาเล่นฟอร์มแบบนี้นะถ้าเขาเล่นฟอร์มแบบนี้ในยุคนี้ เป็นหนึ่งคนที่สำคัญมากๆที่จะทำให้ทีมเราเดินหน้าต่อไปได้ อ่าหนึ่งคนที่สำคัญมากๆนะ ปีกที่สามารถกระชากตะลุยไปเองได้ยิงเองได้ทำกินเองได้ แล้วถ้าเกิดเขาเสริมตรงที่เขาเรียกว่าการตัดสินใจจังหวะสุดท้ายที่จะจ่ายให้เพื่อนดีไหมหรือจะยิงเองแล้วก็จ่ายให้เพื่อนเป็นส่วนใหญ่อะไรประมาณนั้นผมว่ามันจะเติม เติมความแข็งแกร่งนะครับตรงตำแหน่งที่เขาเรียกว่าริมเส้นได้เป็นอย่างดีคือมาร์คัส แรชฟอร์ดเรารู้อยู่แล้วครับว่า เขาเก่งในเรื่องของการตะลุยครับตะลุยไปคนเดียวใช้ความเร็วเล่นหลังลายการยิงบอลแบบแรงๆอะไรประมาณนั้นอะมาร์คัส แรชฟอร์ดเขาทำได้อยู่แล้ว แต่หนึ่งอย่างที่เราแบบติดกับมาร์คัส แรชฟอร์ดมาตลอดเลยนะคือจังหวะสุดท้าย จังหวะนรกนะครับที่มาร์คัส แรชฟอร์ดเล่นไม่ดีต้องพูดอย่างนี้เล่นไม่ดีในจังหวะสุดท้าย หลายจังหวะมากตั้งแต่เขาโตขึ้นมาตั้งแต่เขาออกจากคำว่าดาวรุ่งเบอร์สามสิบเก้าในยุคนั้นมามันติดอยู่อย่างเดียวครับคือจังหวะสุดท้าย แต่ถ้าณปัจจุบันจังหวะสุดท้ายของมาร์คัส แรชฟอร์ดทำได้ประมาณนี้แล้วจะพัฒนาต่อไปอีกได้อีกนะผมว่ามันจะเป็นหนึ่งที่จะเสริมความแข็งแกร่งจริงๆนะครับในส่วนของตำแหน่งริมเส้นของมาร์คัส แรชฟอร์ดครับ ขออย่างเดียวอย่าหลุด <laughs> มาร์คัส แรชฟอร์ดถ้าเกิดสังเกตดูครับทุกๆฤดูกาลถ้าฤดูกาลไหนที่มันแบบมาดีๆมาดีมาดีแล้วสติสตังเขายังอยู่กับฟุตบอลสติสตังเขายังอยู่ในเกม เขาไม่หลุด เขาจะไปเรื่อยๆของเขานะครับแต่เมื่อไหร่ที่มันมีแบบ หลุดสัก หนึ่งแมตช์หรือว่าหลุด ในที่ไม่ใช่ฟุตบอลน่ะ อ่าตีกับแฟนสาวบ้างอะ ทะเลาะกันกับคนนั้นคนนี้บ้างล่ะ เมื่อมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาร์คัส แรชฟอร์ดจะหลุดทันทีแล้วหลุดตลอดทั้งฤดูกาล สังเกตดูนะแต่ละฤดูกาลของมาร์คัส แรชฟอร์ดมันจะเป็นแบบนี้เสมอเลย เพราะฉะนั้นฤดูกาลนี้ผมขอมาร์คัส แรชฟอร์ดสติสตังให้มันอยู่กับเกมสติสตังให้มันอยู่กับสโมสรอย่าหลุดเป็นอันขาดถ้าหลุดเมื่อไหร่นะ ไม่แน่ ปีกได้เปลี่ยนกันพลวันเหมือนเดิมแน่ๆนะครับณตอนนี้คือถ้าถามผมนะมาร์คัส แรชฟอร์ดเป็นตัวจริงของมาคัสอ่าของเอริกเทนฮากแล้วยังเป็นอยู่นะตอนนี้เพราะว่าหนึ่งครับมาร์คัส แรชฟอร์ด สมาธิยังอยู่ในเกมแล้วเขาพร้อมที่จะพัฒนาในเรื่องของจังหวะสุดท้ายในการจ่ายบอลให้เพื่อนหรือว่าจะเลือก ลากตะลุยยิงไปเองอ่าไปยิงเองมากกว่า ที่จะ อ่าไม่ใช่ดิเขาเลือกที่จะจ่ายบอลให้เพื่อนมากกว่าลากตะลุยไปยิงเองมากกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาครับเอริกเทนฮากเลยจำเป็นไม่ใช่จำเป็นดิต้องใช้เขาอ่ะ เอริกเทนฮากต้องใช้เขาในบทบาทริมเส้นฝั่งซ้ายเสมอแต่เมื่อนัดที่ผ่านมายกไปเล่นขวาแล้วแม่งเล่นดีชิบหายเลยเทนฮากจับมันเล่นขวาเลยให้กาหน้าเล่นซ้ายนั่นแหละนะครับมันจะยิงนกตกปลาอะไรช่างมันกานาโชนะ <laughs> เพราะแต่มันยิงได้นะมันไปเองได้กานาโชอ่ะมันไปเองได้คือให้มันยึดตำแหน่งสัมปทานฝั่งซ้ายไปเลยส่วนฝั่งขวาให้มาคารัสฟอร์ดครับประมาณนี้ผมว่ามันโอเคมากในเกมที่เจอเบรนท์ฟอร์ดที่ผ่านมานะครับ อามัดไม่รู้ว่าจะแย่งชิงตำแหน่งกับมาร์คัสแรชฟอร์ดได้หรือเปล่าต้องรอดูในเกมถัดไปครับส่วนมาร์คัสแรชฟอร์ดผมเป็นกำลังใจให้นะแต่ขอภาวนาอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดนะมาร์คัสแรชฟอร์ดเล่นฟอร์มแบบนี้เล่นไปเรื่อยๆเสริมความมั่นใจไปเรื่อยๆแล้วจังหวะที่คุณจะยิงประตูได้แล้วจังหวะที่คุณจะทำแอสซิสต์ได้มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันจะเพิ่มความมั่นใจให้กับมาร์คัสแรชฟอร์ดขึ้นไปเรื่อยๆครับ อยากให้เล่นแบบนี้ ต่อไปแล้วเล่นแบบนี้ให้มันดีขึ้นนะครับในจังหวะการเล่นของมาร์คัสแรชฟอร์ดนะครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับ มาร์คัสแรชฟอร์ดสำหรับผม ในณปัจจุบันนะณปัจจุบันในอนาคตไม่เป็นไรไม่รู้เพราะอะไร ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเออต้องพูดอย่างนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตแต่ ถ้าเขาเล่นได้อย่างเงี้ยผมเชียร์ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับผมถ้าเกิดว่าใครที่ดูจนจบคลิปยังไม่กด Subscribe ช่อง รบกวนคนละหนึ่งจึกนะครับใครชื่นชอบคลิป สั้นๆอย่างเรานะครับก็รบกวนคนละหนึ่งไลค์ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย